อย่ามากัน
ขอโทษครับผม ผมอยู่กับจุลวีครับผม โอเค
สวัสดีค่ะ มาเลยจ้า กินข้าวกับลาบงัวซอยจุ
มากิน กิน เพื่อนกันกิน
เพื่อนกัน อันนี้เพื่อนเพื่อน love เพราะว่าเพื่อน <laughs> เมาหนัก
ตอนนี้เมาหนักแล้วคือว่าเนี่ยโอเค
ตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ยับเขามาซื้อนี่ น่ายับเขามา ยับเขามาซื้อนี่มันเห็นกล่องยับเขามา
เอา
ให้มันคน ให้กล้องเออมันเข้ากล้อง นี่สินะแม่
บ่เลยว่า
มาเด้อจ้ามากินข้าวกินกินกินซกเล็กกับมีนะจ้ะอันนี้ซกเล็กซกเล็กค่ะซกเล็ก
ครับผมนี่อยู่สองคนครับผมคือว่า
ตอนนี้อยู่สองคน
เดี๋ยวนี้มีสองคนเดี๋ยวนี้
ว้าวว้าว
มีสองคนเขาว่ากิน เอ้าอีหยังล่ะกินหยังล่ะ กินซุปพริกโอ้
อันนี้ซอยจุค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่มีคือว่า
ตับ มาพันตับกันเหมือนกัน
โอเคเขาว่า ครับตัวเขาว่านะ
ตับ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 พี่น้องพันตับ
เดี๋ยวจะเขาว่านะ เนาะ
แซ่บวะ
คือว่า ตายบ่เหลือ
เมื่อวาน บ่เห็นผู้ไหนเลยกับอัน สุริยา เขาว่าเขาสิมาเขาก็สิมาบ่
เรื่อง
รับทราบอย่างดีเพราะว่าบ่เห็นมา
โทรศัพท์เฮาห่างคือว่าเฮาก็เลยว่าได้ติดต่อคือว่าผู้ใดคือว่าแล้วแต่คือว่า มา มามามาเป็นไดว่าติ
จ้ะ ผักแพรว
นี่เฮาส่งเขาบ่คือว่า
ส่งจ้ะ
ส่งผู้พวกบ่ เออว่าจั่งซั้นเฮากินข้าวนำกันอยู่คือว่าโอเคเขาว่านะ
เขาเห็นหมดทั่วประเทศได้เนี่ย เออ เขาเห็นทั่วหมดประเทศเขา
อืม
เขาเห็นหมดเลย
แล้วแต่คือว่า
ตึกเนี่ย ตัวห้าไทยเหรอเขาก็ลงเลย
จักเด้ข้อยบ่กินข้าวเนาะคือว่านี่
กินข้าวก็กินแต่เราเราก็กินไป
อ๋อก็มากินข้าวนำหมู่เดียวกันเขาว่าหมู่พวกกันเขาว่า ก็เลยว่าโอเคสบายเขาว่า
เพื่อนฝูงกินเหล้า
คนแบบ
ไปแล้วค่ะคลิปนี้